เดี๋ยวนั่นก็เข้ากันเดี๋ยวจะข้างกันเลยเราจะได้แยกเป็นเข็มเข้า ครับ
อันนี้เอามา
จะยกกันเลยก็ได้
อืม
ครับ
กำจัดศัตรูพืช
ครับ
อ๋อลา ลาใบข้าว
อันนี้ไว้ผม
ครับหัวหน้า
ครับ
พอข้อมูลเนี่ย
เดี๋ยวผมโอนงบประมาณอยู่
ให้เกษตรกรคนนี้ ผู้เกษตรกรคนนี้ครับ
เอาแพมาเป็นตัวแทนเอาแพมา
ไหนก็ได้
เป็นหม้อไปไหน
แก้ก็แก้ก็
เอานะ
แต่มันคนละ
ไม่ยังผมยังไม่
แก้เป็นยังอะภาพมันเยอะมันจะนี่นะ เป็นหลักฐานเป็นหลักฐาน
จากว่าราษฎรตำบลน้ำแก่นครับ ที่กลุ่มราษฎรที่ทำนานะครับดังนั้นปีนี้ได้รับผลกระทบจากเพื่อสองอย่าง คือเพื่อ ไอ้ มันจะตายลง เรื่องน้ำเนี่ย น้ำอยู่สำลักได้ก็ลงแข่งถึงนั้น
โอเคครับ
เป็นเรื่องเหลืองหรอ
เป็นยังอะชาวนาต้องเปลี่ยนหน่อย พี่หน่อย ยืนด้วยกันมายืนด้วยกันนะครับมาจี้ด้วยกันไปมันจะได้นั่นเอง
กัน
เพื่อนอยู่ให้อยู่ตั้งหลังหันหน้าด้วยกันนี่ จะได้งาม
ตั้งใหม่
ครับได้แล้วครับถามเลยผมมาทำข่าว
ครับ
ของเจ้านี่ก็ไหลลงปั๊บเลยน่ะ โอ้โหแบตเตอรี่มั้ง
ตอนแรก
การเดียวกันคือเพี้ยเนี่ยครับ
ครับมันมีสองอย่างครับเพื่อกระโดดเพื่อ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ปลาตอง
กินได้ข้าวหลุงไง บ้านผมกินข้าวเจ้าไม่เป็นกินแต่ข้าวหลุง
ไม่ผมจะทำอะไรจากว่าราษฎรตำบลน้ำแก่นครับ ที่กลุ่มราษฎรที่ทำนานะครับดังนั้นปีนี้ได้รับผลกระทบจากเพื่อสองอย่าง คือเพื่อ ไอ้ เพื่อกระโดด แล้วก็ เป็น เพื่อใบครับใบครับดังนั้นทางอบต.น้ำแก่นได้จัดสรรงบประมาณ 130,000 กว่าบาทครับเพื่อซื้อ กับจัดเพื่อให้ราษฎรในตำบลน้ำแก่นครั้งนี้ครับ
เสียหายหนัก เสียหายหนักก็กี่ไร่ประมาณ
4,000 กว่าไรครับ
4,000 กว่าไร่
4,000 กว่าไร่
นะ เริ่มนี้มีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนี่ประมาณสักกี่ไร่
ไร่ผมล้มไร่แล้วครับไม่ได้ล้มไร่แต่กำลังจะแยกเป็นไร่แล้วย้ำ
จะมันไร่นะ อ๋อ
ตอนเจ้าที่แยกเป็นไร่ว่าขณะนี้ ผู้ที่ขึ้นทะเบียนก็เกษตรอำเภอมี 4,000 กว่าไร่ครับ แต่แยกออกมาแบบคนละกี่ไร่
อืม
ไร่หนึ่งก็ใช้ประมาณ1 ขวด
อืม จะดำเนินการ
เร่งด่วนเพราะว่า มันรู้สึกว่ามันจะ เสียหายไปเยอะครับนี่ก็เริ่มติดตัวแล้วครับ
ระบาดเนาะ
ระบาดขึ้นบนมาแล้วนะ มันจะตายลงตายลงตายลงเรื่องน้ำเนี่ย น้ำอยู่ลำดับใดก็ลงแข่งถึงนั้น